สนุกไหม เขาก็เอามาใกล้ๆเขาอยากไปไกลๆกัน
ไปอ่ะไป
ว่าเขายืนรอ
นี่ให้คนอื่นเขาบ้าง ได้ จ่อให้หน่อย
ร้อนครับร้อน แย่แย่
น้ำอะไรนะ
มันเป็น ฝางมันจะเป็น ต้นต้นหนึ่งอ่ะเหมือนคล้ายๆพวกต้นกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายตลอดเลยรอพวกเธอตั้งนาน
ขอให้สวยขอให้รวย
มาแล้วมาถึงก่อนเราอีก
ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยตัวดับเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณใจเพื่อนสีแป๊กเลยนะ
เห็นป่ะ
น้ำหวาน
อันนี้น้ำฝางครับ
น้ำฝางน้ำฝาง
โอ้ดูที่เขาเสียใจแย่เลย
ต้นต้นสูงๆคล้ายๆต้นคล้ายๆต้นกระเจี๊ยบอ่ะ
อันนี้ไปด้วย
ดีแล้วละเฟิร์น
จ้า
แถวท่าพระฝนตกหนักมาก
ตกแรงมาก
โอ้โหไม่ได้ขายของภูมิใจมากเลยวันนี้หนูจะให้มันตกหนักๆวันนี้ ให้คุ้มกับที่หนูขาดงาน
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้ ถึงว่าเมื่อกี้สีบอลเข้ามาคันหนึ่ง
ก็ยังมองหน้าที่
ไปรออยู่ไหน
เราไม่คุ้นนะ
เราก็รอพวกเธอ
บอสมาถึงก่อน
เฮ้ยก็จอดรอเราก็จอดรอ
จอดรอ
นี่นี่นี่ ยันยงบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย
ผมอยู่สตึก
อ๋อสตึกเหรอ
สตึกครับผมผมอยู่บุคคลชัย
น้ำน้ำ
กลัวหิวเลยรอไว้ก่อน
มึงอยากส่งภาษาบุรีรัมย์ให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาตอบ
จะเมียน
จะมันจะมันเปี้ย
ไอเรา
ตึงเปี้ยตูดกูตึงเปี้ยเลย
น้ำไม่ทันน้ำ
อร่อย
น้ำด้านในเลยน้ำหวานให้เขา
น้ำฝางมันเป็นน้ำเหมือนน้ำกระเจี๊ยบอะเป็นต้น
โห ทีนี้ได้เสียกัน
อ้าวเสร็จแล้วเซ่มึงตก
พี่สันเสร็จพี่อาร์ตแล้ว
เฮ้ยเออเขาบอกว่ารถที่เอามานั้นบริจาคใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ประมูลเริ่ม
ต้นที่ห้าบาท
ใครให้ต่ำกว่านี้ไหม
ใครให้ต่ำกว่านี้
ของก็ลืม
น้ำฝาง มันจะเป็นต้นคล้ายต้นกระเจี๊ยบพวกอะไรเงี้ย
เดี๋ยว เอ่อร่วมรับทานอาหารนะคะ มันมีไก่
มีไก่
คือเพราะว่าโอ้ ไก่ใช่ไหมไก่กับข้าวอ่ะ ไก่หมู
เมียนเมือนเมียนจรูเมียนเตีย
ไก่เนาะโอเค
ไก่ ว่ามันกินข้าวมาเลยค่ะ
มีมีไก่ทอดแต่ทอดน้ำมันหมู ไม่หมายถึงว่าบางครั้งวันที่อ่ะมันต้องต้องเตือน
ตอนนี้ใครเตะตัวไม่รู้สึกแล้วชาไปหมด
ตกหลุมเมื่อกี้
กิ้งเลยเมื่อกี้มันปัดเลยอะไรวะ